สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะวิดีโอ เป็นไงบ้างคะทุกคนคะขออนุญาตไลฟ์สดเอาเวลานะคะทุกคนค่ะ นะคะ หลายๆคนนะคะก็จะมองว่าใครเป็นแคนดิเดตนะคะแม่ทัพภาคที่สองตัวตึงเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นในส่วนตัวนะคะก็คิดว่าแคนดิเดตนะคะแม่ทัพภาคที่สองที่เป็นตัวตึงเลยก็น่าจะเป็นพลตรีณัฐศรีอินทร์เนาะนะคะหลายๆคนก็อยากจะให้ท่านได้ เป็นจริงๆเลยนะคะก็คือพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะ ซึ่งก็ มีหลายๆอย่างที่จะโน้มไปเป็นพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะเพราะว่า อ่า ด้วยฐานนะคะเชียร์อยากให้เป็นพลตรีณัฐแล้วก็ท่านนะคะก็มีประสบการณ์มี อ่าความสามารถนะคะเกี่ยวกับชายแดนนะคะมากกว่าหรือเหนือกว่าในแคนดิเดตนะคะแล้วก็เป็นคนในพื้นที่สามารถพูดคุยภาษากัมพูชาได้ นี่คือสิ่งที่เหนือกว่าแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่เจรจาในอ่า คดีเขาพระวิหารเนาะนะคะแล้วก็ หลายอย่างเลยนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็พูด ได้ดีใน หลายๆเรื่องนะคะ ส่วนมากคนพื้นที่ก็อยากได้คนในพื้นที่นะคะก็อยากได้เป็น บ้านตัวเองเนาะนะคะทุกคนขา ก็ใครที่ เชียร์อยู่ก็อยากให้ท่านได้เป็นนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะไม่ ไม่รู้แนวทางไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็คิดว่านะพลพลตรีณัฐศรีอินทร์ก็น่าจะได้จริงๆนั่นแหละนะคะ แต่ก็มีแคนดิเดตหลายท่านเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็น ถ้าเทียบอายุก็จะเป็นอีกท่านหนึ่งที่จะเป็นผู้สูงกว่าพลตรีณัฐศรีอินทร์ใช่ไหมคะ ชื่ออะไรนะ แคนดิเดต แม่ทัพภาคที่สอง ส่วนตัวก็เชียร์พลตรีณัฐ <laughs> เพราะว่าก็อยากให้ คนอีสานเนาะได้เป็น คนในพื้นที่นะคะได้เป็น ได้ดูแลเขต ภาคที่สองนะคะทุกคนค่ะ แคนดิเดต แม่ทัพ ภาคที่ สองรู้สึกว่าท่านจะโหดด้วยนะ อ่ะ สามแคนดิเดตนะคะ แม่ทัพภาคที่สอง ก็จะมีนะคะ นับถอยหลัง ห้าสิบ วันเนาะที่จะมาแทนท่านพลโทบุญสินผลผาดหรือแม่ทัพกุ้งนะคะ ก็จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็จับตา สาม ท่านนี้นะคะ ก็ หนึ่ง นะคะพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์นะคะ ก็ประวัติก็จะเป็นรองแม่ทัพภาคที่สอง แล้วก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก นะคะ เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หก แล้วก็ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนะคะ แล้วก็ท่านที่สองก็คือพลตรีนรทิพย์โพยนอกนะคะ ตัวนี้ท่านก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก เหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบนะคะที่สาม แล้วก็ตัวเต็งเลยนะคะ ก็คือพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะ ซึ่ง เป็นรองแม่ทัพภาคที่สอง แล้วก็เป็นเตรียมทหารนะคะ รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ก็เป็นรุ่นน้องของสองท่านนี้เลยนะคะ แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารพรานปักธงชัยนะคะ แล้วก็ผบพรหก นะคะผบกองกำลังสุรนารีนะคะ ก็เป็นสามแคนดิเดตนะคะ สามท่านนี้นะคะ พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ พลตรีนรทิพย์โพยนอก แล้วก็พลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะ ทุกคนค่ะ ก็หลายๆท่านก็หวังว่าอยากจะให้พลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะ ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ก็เรามารุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็นเนาะในอีก ห้าสิบ วันนะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ก็มองเป็น อ่าพลตรีนรทิพย์โพยนอกเหมือนกันนะ เป็นแคนดิเดตนะคะ อาวุโสลำดับที่สอง นะคะ ก็พลตรีนรทิพย์โพยนอกนะคะ รองแม่ทัพภาคที่สองแคนดิเดตนะคะ แม่ทัพภาคที่สองอาวุโสลำดับที่สองนะ ส่วนอา ของพลตรีณัฐเนาะก็จะเป็นอันดับสามเลยทุกคนค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็นเนาะ แล้วก็มองมุมกัมพูชาไทยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าใคร ยังไม่รู้เลยว่า อ่า ผลมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ มันจะจบลงยังไงหลายๆท่านก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เมื่อวานนะคะ ดูวิดีโอนะคะของช่องเนชั่นที่ อ่าพลโทบุญสินนะคะ ผัดกลางนะคะ หรือแม่ทัพกุ้งไปออก คือแบบร้องไห้ตามทุกคน มีใครร้องไห้ตามเหมือนหนูไหม คือแบบเฮ้ยหนูร้องไห้ตาม คือแบบน้ำตาไหล คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย สงสารท่าน สงสารแบบทหารมาก ก็คือแต่ก่อนก็ไม่รู้เลยว่าบทบาททหารจะเป็นยังไง จะอะไรขนาดนี้เนาะ จนถึงแบบ มาฟังแล้วแบบเฮ้ยทหารน่าสงสารมาก นะทหารน่าสงสารมาก แล้วก็แบบยิ่งเป็นทหารเขตชายแดนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครกดหัวเราะเนี่ย นะคะไม่เห็นเลย มันมันดูคอมเมนต์ยังไงอ่ะ มีคอมเมนต์ไหมนะคะ ดูคอมเมนต์ยังไงทุกคนค่ะ ก็ดูสภาพนะคะ ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ทาปาก แต่คืออยากไลฟ์สด <laughs> นะคะ ก็คือ สงสารทหารมาก โดยเฉพาะทหารที่เสี่ยงภัยเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนภาคใต้อะค่ะ ชายแดนนะเขตแนวชายแดนทหารที่เสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับการปะทะอย่างเงี้ย คือสงสารมาก แล้วไปดูแบบรายได้ไปดูเงินเดือน คือไม่คุ้มกับการเสี่ยงภัยเลยเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับสสนักการเมืองที่ออกมานั่งออกมาคิดออกมาพูดแค่ในสภา กลับได้รายได้สูงมากกว่าทหารที่เสี่ยงภัยในพื้นที่เนาะทุกคนค่ะ <laughs> อ่ะ คือมาไลฟ์สดขอแบบสักสิบนาทีได้ไหมอ่ะก็อยากผ่านการสร้างรายได้จาก YouTube ด้วย ก็เลยมาไลฟ์สดนะทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ อืม เราก็จะพูดเรื่องนะคะ ในช่องตอนนี้ก็จะเป็นการอ่า ลงเกี่ยวกับ การเมืองการกัมพูชาไทยประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อืม ขออีกสองนาที <laughs> ขอแบบไลฟ์วันละสิบนาทีได้ไหมนะคะ หลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยลองไลฟ์ดูนะไลฟ์แล้วแบบว่า อืม จะช่วยให้ผ่านการสร้างรายได้ใน YouTube มากขึ้นนะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลย ก็หวังว่านะ <laughs> หวังว่าจะผ่านดูสภาพ หน้าสดๆอะไรสดๆเลยอ่ะโอเคนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยที่ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็น่าจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ลงไลฟ์ยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ